สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เรามาดู detail อีก detail หนึ่งนะครับ เป็น detail ที่เราวาง sleeve ก็ตัว block out นะครับ และทีนี้เราก็ต้องจากการ seal รูหรือเทปูนปิดรูที่เราวาง sleeve หรือ block out ของพื้นแต่ละชั้นนะครับ เป็นอาจจะเป็นอาคารที่หลาย ๆ ชั้นที่เป็นช่องชาร์ปที่เราจะวาง sleeve สำหรับรางไวเวหรือ ท่อ ระบบของไฟฟ้าและระบบของ mechanic ก็คือเป็นระบบของแอร์หรือพวกสปริงเกอร์หรือระบบสุขาภิบาลอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องวางพวก block out ที่จะไปจ่ายให้แต่ละพื้นแต่ละชั้น ดังนั้นพื้นแต่ละชั้นเราก็ต้องมีวาง sleeve หรือ block out พอเราวาง sleeve เดินท่ออะไรเสร็จแล้วต่อไป ที่เราจะทำก็คือการเทปิด ทีนี้การเทปิดรูขั้นตอนมันก็จะมี detail ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็จะอธิบาย แต่ละขั้นตอนไปก็แล้วกันนะครับเอา detail ของตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นของ ระบบ เขาเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นการวาง sleeve หรือ block out นะครับ ของแต่ละชั้น ซึ่งในที่นี้มันจะเป็นของ ไฟฟ้าและสื่อสาร ซึ่งจะมีพวกวางไวเวนะครับ แล้วก็ conduit ก็คือท่ออะไรพวกนี้ bus duct อะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นพื้นพวกนี้นะครับ มันมี สอง อยู่ สอง กรณีนะครับ ถ้าสมมุติเราวางสมมุติว่าเป็นพื้นนะครับ ถ้าเรามองจาก top view คือมองจากด้านบนนะครับ เวลาเราวาง sleeve ตรงนี้เป็นพื้นนะครับ เวลาเราวาง sleeve ลงมาพวกนี้นะครับ เราก็จะวางตัวก็เรียกว่า block out เอ่อ block out หรือว่าท่อ sleeve เพื่อที่จะเดินท่อทะลุลงมา แต่ไอ ถ้าเราวางอย่างนี้นะครับ เราวาง sleeve อย่างนี้นะครับ ก็คือเรามันยังไม่ได้ block out นะครับ ข้อดีและข้อเสียเรามาดูข้อดีและข้อเสียนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือวางเขาเรียกว่าวาง sleeve นะครับ แต่ละเส้นนะครับ เราไม่ได้ block out นะครับ ซึ่งท่อมันก็จะลงดิ่งลงมาแต่ละชั้นต้องตรงนะครับ แต่ละชั้นสมมุติเรามี สิบ ชั้นนะครับ พื้นที่เราจะวางนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องวางให้ตรงนะครับ ถ้าเราวางไม่ตรงนะครับ ท่อที่เราจะดิ่งลงมาแต่ละชั้นเนี่ย มันก็จะเกิดการ ก็เรียกว่า รูที่เราวางเนี่ยมันจะเพี้ยนพอเพี้ยนเราเราต้องสกัดนะครับ สกัดพื้นเพื่อให้ท่อตำแหน่งท่อเราเนี่ยลงมาตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาคารพาณิชย์หรืออาคารสำนักงานที่มีหลายๆชั้นเนี่ยการที่เราจะวางตรงเดกนี่มันอาจจะเป็นไปได้ ได้ค่อนข้างที่จะมากพูดง่ายๆว่าวางแล้วไม่ตรง เพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะ วางแล้วเวลาเขาเทปูนเทอะไรพวกนี้อาจจะโดนหัวจี้ปูนอะไรขยับ sleeve ของเราขยับหนีรูที่เราวาง center ไว้นะครับ มันอาจจะไม่ตรง เพราะแต่ไม่ขยับพอขยับเราเดินท่อเวลาเราวางท่อลงมาเนี่ย เราก็มาสกัดนะครับ สกัดนี่คือข้อ เสียนะครับ ข้อดีก็คืออ่าถ้าเราสมมติเราวางตรงพื้นที่ปูนตรงนี้เราก็จะเทน้อยนะครับ เราไม่ได้ต้องเททั้งหมดนะครับ มันก็จะเทพื้นที่ที่จะ ปิดรูของรู sleeve เนี่ยมันเราก็ใช้ พวกปูนทนไฟหรือวัสดุต่างๆที่ทนไฟที่ตามเขากำหนดว่าเวลาเราจะเทนี่ใช้อะไรบ้างนะครับ รายละเอียดที่เขาให้มาเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ก็คือข้อเสียมันก็จะคือรูอาจจะพลาดแล้วเราต้องมานั่งสกัด ซึ่งการสกัดมันก็ต้องเสียเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นหนาที่ก็เท strength สูงๆก็จะเสียเวลาเยอะสกัดยากนะครับ แต่ข้อดีก็คือเราไม่ต้องเทไอ้พวกวัสดุกันไฟอุดรูเนี่ยเยอะนะครับ กับสองกับเราวางเป็น block out สมมุติว่าเป็นพื้น แต่เรา block out ไว้เลยทั้งแผ่นยาวว่าท่อทั้งหมดใน block out ที่เราจะเดินมีมีทั้งหมดกี่เซนเราสมมุติว่าวางว่าหนึ่งเมตรนะครับ มีแยกมีเป็นท่อไฟฟ้าสองเส้นตัว main wire อีกหนึ่งเส้น หรือ bus duct อีกหนึ่งเส้น พวกนี้นะครับ เวลาเราวางเดินท่อลงมาเราไม่ต้องสกัดเพราะว่าเราวางเป็น block out block out หมายถึงว่าคือบล็อกไว้พื้นที่เลย กว้างๆเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมไว้เลยนะครับ เราจะเดินเดินลงมาเวลาเดินท่อเราก็ไม่ต้องไปสกัด แต่ข้อเสียก็คือเราต้องเทอ่าก็เรียกว่าวัสดุกันไฟปิดเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยากดังนั้นก็คือการวาง sleeve กับ block out เนี่ยมันได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ทีนี้เราผมมาดูให้น้องๆมาดูขั้นตอนในการ ซีลรู block out หรือรู sleeve นะครับ ถ้าเป็นของระบบไฟฟ้าแบบที่เขาจะ ให้ ผมจะขยายให้น้องๆดูนะครับ จะแบบเป็นแบบของการวางอันนี้เป็นการวาง sleeve นะครับ ก็แน่นอนนะครับ แต่ละรูอ่ะต้นนะครับตัวนี้เป็นวาง block out นะครับ คือวางเสร็จแล้วไอ้ช่อง gap พวกนี้ เราต้องเทก็เรียกว่าวัสดุกันไฟนะครับ เพื่อที่จะแม้ไฟลามขึ้นข้างบน สมมติว่าข้างล่างเนี่ยเกิดไฟไหม้ไอ้รูพวกนี้นะครับ ไฟมันก็สามารถลามขึ้น ถ้าเราป้องกันไม่ดี ไฟก็จะขึ้นตามรูพวกนี้ แล้วก็ไปไหม้ไหม้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันพวกนี้ไว้อย่างดี เช่น การทำตัวอะไรนะครับ ที่เราที่จะ การวางของ เช่น อาร์ เอฟ อาร์ ก็ตัวนี้ก็เป็นหมายถึง ไฟเลตอะคริลิกนะครับ เป็นเป็นอะคริลิกที่จะวางแปะนะครับ ไว้สำหรับของรู sleeve และตรงนี้เป็นวัสดุนะครับ เป็นวัสดุกันไฟสองด้านนะครับ เป็นทำก็เรียกว่า crossing crossing ก็คือการเคลือบเคลือบวัสดุกันไฟทั้งของทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็พอเคลือบเสร็จแล้ว ฝั่งนี้นะครับ ก็มีตัวก็เรียกแผ่นแผ่นคล้ายๆ แผ่นวัสดุกันไฟนะครับ ที่เขา ตามรายละเอียดแผ่นวัสดุกันไฟถ้าผมเอามาให้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ มีวัสดุแผ่นหรือจะเป็นอย่างนี้มันมีอีกหลายอย่างนะครับ น้องๆเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เป็นวัสดุกันไฟ ซึ่งมาใส่ไว้ทั้งสองข้างก่อนที่เราจะเทปูนลงไป ปูนก็เป็นปูน ก็ย่อทนไฟทนไฟได้ประมาณ สามชั่วโมงนะครับปูนกันไฟก็จะเป็นปูนยี่ห้อนี้ผมเอามาให้น้องๆดูนะครับเป็นปูนกันไฟก็คือเกิดวัสดุไอเกิดไฟไหม้นะครับวัสดุพวกนี้ ป้องกันไฟได้เขาก็เรียกว่าได้นานถึงประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็คือสามารถให้พนักงานดับเพลิงหรืออะไรสามารถดับไฟได้ถ้าเกินกว่านั้นมันอาจจะทะลุขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าไฟมันถ้าไหม้แรงๆถ้าเราป้องกันไม่ได้ก็ตรงนี้ก็อาจจะ ทะลุขึ้นไปชั้นต่อไปได้แต่นี่ก็คือเป็นเบื้องต้นนะครับเขาจะจะซีลหมดเลยแล้วเทวัสดุกันไฟตามรูเสร็จแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเพจนะครับ แผ่นเพจตัวนี้ปิดอีกทีนึงครับแผ่นเพจเหล็ก ชิคเพจเนี่ยเพจปิดอีกเพจปิดไอตัววัสดุกันไฟพวกนี้อีกทีที่เราเทขึ้นไปนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยคือมันทำได้หลายอย่างนะครับมีแล้วแต่สเปคที่พวกแบบพวกเขียนนะครับว่ามีวัสดุกันไฟแล้วก็มีไอพวกโฟมกันไฟหรืออะไรพวกนี้เทก็ได้หรือซีลก็ได้หรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่รายละเอียดอันนี้ผมอธิบายรายละเอียดที่เขาเขียนสเปคและพวกแบบก็เขียนสเปคว่าต้องมีอะไรบ้างก็ไอตัววัสดุกันไฟก็คือตัว crossing ก็คือหมายถึงว่าตัวเคลือบทั้งสองจากสองข้างนะครับตัวเคลือบสองข้างกันกันไฟก็คือชะลอไฟพูดง่ายๆแล้วก็จะมีพวก crossing two side ก็คือ สองสองข้างคือการเคลือบวัสดุกันไฟสองสองข้างก็คือเป็นบอร์ด crossing ก็คือคล้ายๆอย่างนี้นะครับบอร์ด บอร์ด crossing เหมือนเมื่อกี้ที่ผม ให้น้องๆดู ก็คือเป็นแผ่นบอร์ดหรือเป็นแผ่นกันไฟอย่างนี้ครับบอร์ด crossing คือตัวนี้ก็ผิวพวกนี้ก็ต้องกันกันไฟก็คือเคลือบกันไฟหมดนะครับกันไฟหมดนะปิดสองข้างแล้วที่จะเทปูนลงไปนะครับแล้วก็มีแผ่นเพจ พวกนี้ปิดนะครับ นี่คือก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือรายละเอียดของพอเสร็จแล้วก็เอาตัว checker plate ก็คือแผ่นเหล็กปิดอีกทีหนึ่งปิดตามรูพวกนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของการ block out เลยถ้าสมมติว่าเป็นของ การวาง sleeve ของท่อไฟหรือท่อ mechanic นะครับก็มีอีกแบบรายละเอียดนะครับซึ่งผมก็จะให้น้องๆดูอีกทีนึง อันนี้คือการ sleeve นะครับการวาง sleeve ท่อเป็นท่อ main ใหญ่ๆท่อไฟฟ้าก็ได้เป็นท่อ main ที่จ่ายเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี นะเดินขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นสามนิ้วสี่นิ้วอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็เป็นท่ออะไรท่อระบบประปาหรือท่อ main สปริงเกอร์หรือเป็นท่อ main แอร์นะครับวางทะลุ sleeve ทีนี้พอวางทะลุ sleeve เสร็จแล้วนะเดินท่อเสร็จแล้วเราก็จะปิดรูเพราะรูเวลาเราเราวางบล็อก sleeve รูต้องใหญ่กว่าท่อดังนั้นก็จะมีช่องแกะที่เป็นรูให้เราเทปูนปิดซึ่งลักษณะการเทก็ก็มีอะไรพวก insulation ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เขียนว่าใช้ insulation อ่า insulation ตัวนี้ก็คือกันไฟได้ก็ประมาณรูปร่างหน้าตา insulation ก็อยู่ประมาณนี้ครับมันมีหลายรูปแบบนะครับผมเอาตัวอย่างให้มาดูเฉยๆว่า insulation มาวางครึ่งก่อนมาวาง insulation เสร็จแล้วก็มันจะใช้เป็นตัว resistance ไอตัวพูดง่ายๆว่า fire resistant ก็ไอตัวป้องกัน ป้องกันไฟแหละเป็นประมาณนี้เป็นโคมเป็นโฟมหรือปูนกันไฟ ปูนกันไฟที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเทปิดนะครับแต่ปิดซ้ำขึ้นไปอีกทีนึงครับ ตามรายละเอียดที่เขาบอกว่าใช้ประมาณหนึ่งร้อยมิลนะ of fire resistant นะ for ตัวนี้นะครับที่จะใช้นะครับ ส่วนตัวนี้เหมือนกันก็จะมีตัวเหล็กโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็กรับ รับไอตัว ที่เราจะเทนะครับเป็นอาจจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับซึ่งทำเป็นรูปตัว L นะครับ ปิดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าใช้เหล็กประมาณก็ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับเป็น metal enclosed นะครับ sheet metal enclosed ก็คือตัวโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กตัวนี้ก็คือปิด ก่อนที่เราจะ ใช้วัสดุตัวกันไฟเทเข้าไปนะครับ นะครับเป็นอินฉนวนเป็นฉนวนตัวนี้เป็นฉนวน อุ้มอีกทีนึงฉนวนที่เมื่อกี้นะครับที่ผมเห็นหุ้มท่อนะครับเป็นฉนวน ฉนวนตัวนี้ นะครับมีหลายรูปแบบนะครับฉนวนเป็นแบบเป็นแผ่นก็ได้มาหุ้มก็ ใช้ได้แล้วแต่รายละเอียดแล้วแต่สเปคแล้วก็ถึงจะเอาตัว โฟมหรือไอตัวปูนกันไฟนะครับเทปิด ไอรู sleeve เล็กๆไม่เหมือนกับตัว block out นะครับ block out มันจะมีช่องว่างเยอะกว่าเพราะว่าเรา block out ไว้มันกว้างๆเพื่อจะให้เดินท่อได้สะดวกกับ sleeve sleeve นี้ก็ต้องมีความแม่นยำในการวางนะครับแต่ละชั้นเราต้องวางให้เป๊ะตรงนี้เป็นท่อเดินท่อหกนิ้วส่วน sleeve นี้เราอาจจะต้องเป็นวางเป็นแปดนิ้วอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าวางไม่ตรงอันนี้ก็ต้องสกัดแน่นอนนะครับอันนี้เราต้องเผื่อใจไว้นะครับ อันนี้คือเป็นรู sleeve และสเปครายละเอียดนะครับเขาก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับว่าความหนาต้องใช้โคมยิงประมาณเท่าไหร่ สิบมิลนะครับอันนี้ก็คือ หนาสิบมิลนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีตัว insulation นะครับ insulation ก็คือสิบสามมิลลิเมตรนะครับความหนาของมันก็คือ ความความหนาของไอตัว นี่ของมันนะครับ สิบสามมิลลิเมตร ก็อยู่ประมาณนี้แล้วแต่สเปคก็บอกนะครับและเหล็ก sheet plate ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปิดนะครับเป็นโครงเหล็กก็หนาเหล็กที่หนา หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าสอง มิลลิเมตรซึ่งเขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ว่าใช้ วัสดุแบบไหนนะครับซึ่ง detail พวกนี้เราสามารถเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับมีหมดนะครับรายละเอียดพวกนี้นะมีหมดนะครับว่าไอตัว fire resistant ไอตัว ไอตัวฉนวนป้องกันไฟนะครับไอตัวโฟมหรือก็ได้หรือปูนกันไฟก็ได้ที่จะมาเทอุดรู sleeve พวกนี้เนี่ย จะใช้ยี่ห้ออะไรแล้วแต่เรา เอาเอกสารนะครับเอาเอกสารพวกนี้นะครับไป ไปเขาเรียกว่าไปขออนุมัติ จาก consult ว่าเราจะใช้สเปคตัวนี้เป็น ปูนกันไฟชนิดนี้ที่เราจะมาใช้ในโครงการนี้ ถ้าเขาอนุมัติ เราก็จะเอาสเปคที่เรา ถือไปให้เขาอนุมัติก็ซื้อมามาใช้นะครับมาซีลตามรูหรือช่องเคเบิลเทคือช่อง วางไวเวที่เดินทะลุกำแพงอะไรพวกนี้ก็จะใช้คล้ายๆแบบเดียวกันนะครับ ใช้ซีลเพื่อไม่ให้ไฟมันไหม้และทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับของการ ปิดรู sleeve หรือไอรู block out ว่าต้องใช้วัสดุอะไร ก็ตามที่พวกแบบเขาเขียนสเปคมาให้เราทำตาม ที่เขาต้องการว่าต้องใช้รุ่นนี้แล้ว การปฏิบัติทำงานขั้นตอนเขาก็มีรายละเอียดว่าโอเคมันต้องมีตัวฉนวนป้องกันก่อนก่อนที่จะ มีตัวก็เรียกว่าโฟมกันไฟหรือเทปูนกันไฟปิดอีกทีหนึ่งมีเหล็กรับน้ำหนักอีกทีหนึ่งอะไรพวกนี้ หรือบางตัวก็มีชิกเกอร์เปตนะครอบอีกทีหนึ่งแล้วแต่รายละเอียดของผู้ออกแบบของแต่ละก็เรียกว่า บริษัทที่เป็นผู้ออกแบบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว หลายๆบริษัทก็สเปคคล้ายๆกันครับใช้ใช้พวกนี้ที่คล้ายๆกันนะครับ ก็ นี่ก็อีก detail หนึ่งนะครับสำหรับ การปิดรู sleeve นะครับของ งานระบบ เอ็ม แอนด์ อี ก็คือ Mechanic และพวก Electrical ก็คือไฟฟ้าคือคนระบบ สุขาภิบาล ดับเพลิง หรือ ระบบแอร์นะครับก็เรียกว่าเป็นระบบ Mechanic ส่วน E ก็คือ Electrical ก็คือระบบไฟฟ้าและสื่อสารนะครับ พวกไฟลามสื่อสารก็คือโทรศัพท์ไฟลามพวกแลนพวกอะไรพวกนี้กล้องวงจรปิดนั่นคือระบบสื่อสารนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามาให้น้องๆดูว่าเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อที่จะไปเอาเป็นเป็น guideline เพื่อจะไปต่อยอดต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ